สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้นะครับมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ สมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยนะครับ มาดูว่าเรื่องที่เราจะเรียนกันนะครับ เป็นเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ ก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวชนชาติในไทยนะครับที่เข้ามาตั้ง รัฐไทยในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ มีหลากหลายกลุ่มชนนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มชนเหล่านี้นะครับ เป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วนะครับ โดยกระจาย ไปตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะครับ กลุ่มชนเหล่านี้ครับได้สร้างความเจริญ ตลอดจนมีพัฒนาการเติบโตจาก ชุมชนเป็นบ้านเมือง จากบ้านเมืองเป็นแคว้นหรือรัฐ จากแคว้น หรือรัฐนะครับ ก็กลายเป็นอาณาจักรนะครับ เติบโตมาจนถึงปัจจุบันนะครับ การศึกษานะครับชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยนะครับ เข้าใจรากฐานทางอารยธรรมไทยมากขึ้น โดยศึกษาจากอะไรบ้างครับ จากร่องรอยนะครับ การอยู่อาศัย เครื่องมือเครื่องใช้ ตลอดจนโบราณสถานและโบราณวัตถุต่างๆนะครับ ก็เข้าสู่บทเรียนที่5นะครับ ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย เราได้ทราบมาแล้วนะครับว่าดินแดน ในประเทศไทยนะครับ มีผู้คนอาศัย มานานนะครับ เครื่องมือหินเก่านะครับ ที่พบในดินแดนไทยนะครับ มีอายุประมาณ 700,000 ปีนะครับ แต่หลักฐานที่เกี่ยวกับมนุษย์เก่าที่สุดนะครับ พบว่า มีอายุเพียงนะครับประมาณ 180,000 ปีนะครับ สมัยประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ เริ่มเมื่อประมาณพ.ศ. 1180 นะครับ ถ้านับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ สมัยประวัติศาสตร์ในประเทศไทยนะครับ มีอายุไม่ถึง 1,400 ปี ซึ่งนับว่าสั้นมากนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ และก่อนที่มนุษย์นะครับจะได้รู้จักการใช้ตัวหนังสือ คือประมาณ 700,000 ปี ถือว่าเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งนะครับมาดูนะครับว่าการแบ่งเนี่ยใช้อะไรบ้างใช้หลักเกณฑ์อะไรนะครับในการแบ่งช่วงสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับมีการแบ่งยุคสมัยโดยใช้เกณฑ์นะครับเพื่อให้ง่ายแก่การเข้าใจนะครับมี2ประเภทดังนี้นะครับ เกณฑ์แรกนะครับคือแบ่งตามเทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ใช้เกณฑ์นี้นะ ใช้เกณฑ์นี้นะครับ 2. แบ่งตามลักษณะ การดำรงชีวิตของผู้คนนะครับ ซึ่ง ก็แบ่งออกมาเป็นยุคหินเก่าหินใหม่นะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับ จากวิถีชีวิตที่เล่ร่อน เก็บอาหารล่าสัตว์นะครับ มื้อเย็นก็พากันแบบพิงเพิงผาในถ้ำเป็นที่หลับนอน ใช้ชีวิตแบบเล่ร่อนนะครับ เคลื่อนย้ายอยู่เสมอนะครับ จนมาถึงเป็นรู้จักการเพาะปลูก เริ่มมีการเลี้ยงสัตว์ เริ่มมีการอยู่ปักหลักถาวรเป็นชุมชน เป็นหมู่บ้าน แล้วก็ขยายขึ้นมาเป็นเมือง เป็นแคว้นนะครับ เป็นอาณาจักรต่อมาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ในสมัยประวัติศาสตร์นะครับ ในดินแดนที่เคยเป็นประเทศไทยนะครับ เมื่อประมาณคศ 637 นะครับ โดยยึดตามศักราชที่พบในจารึกเขาน้อยนะครับ ระบุว่าศักราชที่เก่าที่สุดคือมหาศักราช 559 ก็เท่ากับคศ 637 เท่ากับพุทธศักราชนะครับ 1180 ก็ตรงกับการเข้าสู่ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าเริ่มนับจากหลักฐานตรงนี้ครับ นี่คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ชิ้นแรกนะครับ เพราะว่าเป็นหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มีตัวอักษรจารึกลงบนแท่งศิลาแท่งหินนะครับ จึงเริ่มนับจากพุทธศักราชนะครับที่ปรากฏขึ้นนะครับ ว่าเป็นยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่มีตัวอักษรจึงถือว่าเป็นยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ โดยจารึกนี้นะครับชื่อว่าจารึกเขาน้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับของผู้คนดังกล่าวนะครับทำให้ประเทศไทยนะครับเมื่อประมาณ 4,300 ปีที่ล่วงมาแล้วนะครับ ซึ่งนับว่าเป็นเวลาใกล้เคียงกับความก้าวหน้าของมนุษยชาติในภูมิภาคอื่นๆของโลกนะครับ เรียกกันว่าเป็นยุคแห่งการปฏิวัติเกษตรกรรมนะครับ ถือกันว่าเป็นคลื่นลูกที่1นะครับที่ทำให้ความก้าวหน้าของมนุษยชาติเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็เรียกว่าเป็นคลื่นลูกที่2นะครับเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อพุทธศตวรรษที่ 24 นะครับเริ่มในยุโรป และคลื่นลูกที่3นะครับคือนะครับการปฏิวัติทางเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะด้านการสื่อสารเกิดขึ้นใน ต้นพุทธศตวรรษที่ 26 นะครับในสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ได้สรุปเนื้อหานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ หลักฐานที่พบมีอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับ ถ้าเป็นพบเครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็คืออุปกรณ์ดำรงชีพของคนในยุคหินเก่านะครับ เครื่องมือเนี่ยมีอายุอยู่ที่ 700,000 ปีครับ ต่อมานะครับเรียกว่าหลักฐานที่เกี่ยวกับมนุษย์นะครับ ก็คืออาจจะเป็นโครงกระดูกนะครับ มีอายุ 140,000 ปีนะครับ หลักฐานสุดท้ายนะครับ เป็นหลักฐานที่เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ หลักฐานที่ก่อนหน้าที่เขียนไปนะครับ เป็นหลักฐานยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้เป็นยุคเข้าสู่ประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือ จารึกเขาน้อยนะครับ เขาน้อยนะครับ พบเมื่อพศนี่นะครับ สามารถแจ้งได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่ามีลายลักษณ์อักษรแล้วเราก็จะรู้ว่า พบเมื่อพศอะไรนะครับ เนี่ยครับคือหลักฐานที่พบนะครับ ที่เรียนในคาบนี้ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถจดจำนะครับ และก็สามารถวิเคราะห์เพื่อนำไปใช้ในการเรียน เพื่อหาคำตอบนะครับ ในขั้นตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ